อะ
ครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแก่งหางแมวนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ มาเอ่อทำแปลงสาธิตนะครับ ซึ่งเราได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท Happy MPM นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เอ่อวิธีการใช้นะครับ ผมอยากแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ คือคุณป้าเล็กนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แล้วก็มีหลานชื่ออะไรครับ
ถาวร
ถาวร
ถาวรแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
เป็นป้า
เป็นผู้ร่วมรายการนะเป็นอยู่ข้างๆบ้านนะแล้วก็เป็นผู้แนะนำให้ป้าเล็กได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับแนะนำตัวเองเลยครับ
อ่าอ่า อ่า อ่า คุณป้าทองหล่อค่ะ
ครับแล้วพี่
แอล
พี่แอลนะครับก็วันนี้นะครับ
อ่า
เราได้เอาผลิตภัณฑ์ Happy Tea นะครับ มาใส่สวนยางของป้าเล็ก
อืม
นะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่สิบสี่ห้า
40 45 ไร่นะครับ ก็เกือบเกือบ50 ไร่แหละ
นะเกือบเกือบ
นะครับซึ่งสวนยางที่เห็นเนี่ยก็คือเพิ่งจะเปิดเปิดกรีดมาได้นานหรือยังครับ
ประมาณสามเดือน
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดกรีดได้สามเดือนนะเพิ่งจะเริ่มปีแล้วแล้วก็เอามาใส่
จ้ะ
นะแต่อยากจะให้เล่านิดนึงก่อนที่จะเอามาใส่เยอะๆขนาดเนี้ยนี่คือคือกองที่ใช้นะ วันนี้เราใส่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ใส่แล้วก่อนที่จะถ่ายทำจริงเนี่ยนะครับ เราใส่ไปแล้ว ที่เหลือก็ยังยังไม่หมดนะครับ
ยังยังไม่หมดอยู่ในรถอีก
นะครับกลัวกลัวฝนตก
จ้ะ
เราก็เลยรีบถ่ายรายการเลย
จ้ะ
ก่อนที่จะใช้เนี่ยป้าเล็กเอ่อใช้มาก่อนแล้ว
จ้ะ ใช้มาก่อนจ้ะ
สวนที่บ้าน
ที่บ้าน
นะครับ
หยุดหยุดดีไล่ดี
เห็น อ๋อคือหมายว่าประทับใจ
ติดใจ ใช่
ชอบมันว่างั้นเถอะใส่แล้วน้ำยาง
ไล่ดี
ครับ คนใส่คือ
ชาวร
หลานเนี่ย
จ้ะ
นะครับ แล้วก็เป็นคนตัดยางด้วยเห็นบอกว่ามีเอ่อน้ำยางได้เต็มถ้วยเลยอะครับ
ใช่
คืนเดียวเต็มครับ
คืนเดียวเต็มถ้วย
ครับ
โอ้โหจากใช้ตัวนี้นะ
ครับ
ครับคือที่ตัดตัดมาเนี่ย
จ้ะ
ครับ
นะครับอยู่ที่บ้านนะ
ที่
ครับ
นะสวนที่บ้านนี่คือสวนอีกสวนหนึ่งคือสวนใหญ่ว่างั้นเถอะ
บ้าน ใช่ใช่ใช่
นะครับนี่เพิ่งจะตัดแล้วก็
อันนี้ใหญ่
คือใช้มาก่อน แต่อันนี้เพิ่งจะเริ่มใช้
ใช่
ครับ
เคยเอามาใส่มั่งยังครับไอ้ตัวเนี้ย
ไม่เคยไม่เคย
แปลงนี้ยังนะ
เคย เคยเอาปุ๋ยมาใส่อย่างเดียว
ยัง
เคยเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ
ครับ
ยังไม่เคยใส่ให้พิธี
ครับ
ยัง
เราคิดว่าใส่แล้วเพื่อบำรุงดินนะครับใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็จะให้น้ำยางมันไหลดี หรือว่าป้า
ใช่
ใช่เนอะนะครับ
ใช่
แล้ว
ยังไง
อยากจะถามความเอ่อมั่นใจที่นี่ว่าทำไมถึงไอ้มั่นใจตัวนี้ครับเนี่ยตัว
ก็
Happy Tree เนี่ย
เห็นเขาใส่กัน แต่ก็ไม่แน่ใจแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่แน่ใจ ครับ
แต่ตัวนี้ก็นาเขาแนะนำเขาบอกดีให้ลองก็
ครับครับแนะนำบอกดี แล้วก็เอามาลองก่อน
ลองก่อน
ตอนแรกก็ซื้อน้อยๆ
จ้ะ
ครับ
นะครับ แต่รอบนี้ซื้อเยอะเลย
ก็ เยอะ
นะครับ ก็เกือบสองร้อย
สองหมื่นสองหมื่นบาทแล้ว
สอง สองหมื่นกว่านะครับ ก็สองร้อยกว่าถุงนะครับสองร้อยที่เห็นเห็นอยู่สองร้อยสามสิบห้าถุงนะครับ ก็ใส่เฉลี่ยแล้วนี่ถ้าก็ไล่แล้วประมาณห้าห้าถุง
นะ
ครับ
นะครับไล่แล้วห้าถุงแล้วก็ใส่แบบที่เห็นนี่นะครับ ที่ใส่ลงไปก็คือหว่านลงไปในดินเลย
ใช่
ครับ
เพราะตัวนี้ต้องเคล้ากับดิน
ใช่เขา
นะครับเคล้ากับดินนะครับที่จะได้ทำให้ดินมันดีนะครับทำให้ระบบรากมันดีนะดินมันร่วนนะครับทำให้ โครงสร้างของดินมันดี จริง ๆ ในปุ๋ยในดินเนี่ยมันก็มีปุ๋ย
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่วยทำให้ปุ๋ยที่อยู่ในดินเอามาใช้ได้ เป็นตัวปลดล็อกนะครับปล่อยปล่อยปุ๋ย
จ้ะ
นะครับเป็นตัวปลดปล่อยปุ๋ยที่อยู่ในดินนะครับ นี่ก็คือเอ่อถือว่าเป็นเกษตรกรหัวใจสิงเลยนะนะครับที่ที่เอามาใช้จริงนะครับ แล้วก็อยากให้คนที่ทำสวนยางได้ได้เห็นว่าเขาใช้กันจริง ๆ นะครับ แล้วก็ได้เอ่อเห็นผลของของน้ำยางแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่จะอัดรายการเนี่ยผมก็ถ่ายน้ำยางก็ผมก็ลองตัดอยู่จริงๆทิ้งทิ้งไว้กี่อาทิตย์ครับเนี่ย
ที่ตัดนะเหรอ
ครับ
ที่ที่หยุดนี้ก็อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
อาทิตย์เดียวเนอะ
จ้ะ
ยังไม่
ครับหยุด
อาทิตย์กว่า
ยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลย
ยังไม่ถึงนะครับ
ในอาทิตย์ที่กว่า
ครับ
อาทิตย์กว่าๆเกือบเกือบสองอาทิตย์
จ้ะ อ่า
ครับ
ครับ
นั่นแหละอยู่ระวัง
นี่ก็สามารถที่จะเห็นว่าขนาดหยุดไปแล้วปกติน้ำยางจะไม่ค่อยไหลนะแต่พอผมมาตัดดูเมื่อกี้นะครับกรีดยางดูก็ออกดีแล้วน้ำยางคุณภาพเข้มข้นเลยทีเดียวแหละ
จ้ะ แต่แต่ แต่เขาออกทนแบบว่าบางทีมาเก็บแล้วมันยังไล่อยู่
ครับ สม่ำเสมอ ครับโอ้โอ้โหคือเราถึงระยะเวลาเก็บน้ำยางยังไหลอยู่
อ่า อ่า จ้ะ เก็บ อ่ะ
นะครับ เราเก็บไหม
ก็ก้นมาจะไม่เก็บได้ไง
ฝนมาก็ต้องเก็บนะครับ เดี๋ยวผมถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงตอนนี้
เก็บ นะ
ป้าอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่จ้ะ
โอ้โห คนที่
เจ็ดสิบสี่
น้อยๆสี่สิบเจ็ดนี่ถ้า
เจ็ดสิบสี่
เห็นอย่างนี้นะครับ คือเราเห็นเลยว่าแข็งแรง
จ้ะ
นะครับ เห็นบอกว่าบางวันก็ตัดยางกรีดยางเองด้วย
ทำเอง
ครับ โอ้โห เนี่ยครับถือนอกจากจะเป็นเกษตรกรหัวใจสิงแล้วเนี่ยนะครับ กล้าใช้แล้วก็ยังสู้นะครับ ถึงวันนี้เนี่ย อยากจะให้ป้าบอกนิดนึงนะครับว่าเอ่อที่เราได้ใช้เนี่ยนะครับ เอาความมั่นใจเลยว่า
จ้ะ
มันดียังไง
ก็ ก็เห็นว่าเอามาทดลองดูแล้วก็ใช้
ครับ
แล้วก็ว่ามันดีก็เอา
ครับ ก็เอามาใช้เลย
แต่ สู้แต่ไม่กลัวเสียเงินหรอกแต่ให้ให้มันดีนะถ้าไม่ดีก็ไม่เอา
ไม่กลัวเนอะ ก็ ก็เราลองแล้วไง
ก็ลองดีก็ดีถึงจะเสีย
ลองมาจากสวนที่บ้านแล้วนะครับดี
ถึงจะดีสู้ไงสองหมื่นกว่านี่ลงไปแล้ว
ครับ คือพูดง่ายๆว่า
สวนสวนสวนที่บ้านใส่
มันจะ
เออ
เท่าไหร่กี่กี่ถุงสวนที่บ้าน
สามสิบไหมสามสิบถุงนะครับ
อ๋อ ลอง
ใส่ไปแค่สามสิบถุงที่บ้าน
ครับ
อ๋อแล้ว
กี่ไร่ครับ
มันแค่
ยางร้อยกว่าต้นไม่ใช่เหรอ
ร้อยต้นเอง
ร้อยต้น
อ่า
นะ
โอ้
ยางร้อย
มันก็
ครับ
ต้นต้องใส่ไปสามสิบถุง
เดี๋ยวมันออกดี
แต่แต่ยางที่ที่ในบ้านนี่มันมันตัดมานานยังครับ
เพิ่งเพิ่งตัดพร้อมกันเนี่ย
พร้อมกันนี่ใช่ไหมครับ
จ้ะแต่ก็ออกดี
ครับ ออกดีกว่า
จ้ะ
นะครับใส่มากกว่านะผมว่า
ดี ใส่มากมาโอ้ยฉันโรยแล้ว
ก็ก็ก็ร้อยต้นใส่ต้องสามสิบถุงก็ใส่เยอะกว่า
ไม่ ไม่ได้มาปลายังไม่
ใส่มากเลยทีเดียวแหละ
แต่ไม่ได้หวานอย่างนี้ครับ
ไม่ได้วานอ่ะใส่รอบรอบ
อ๋อใส่ รอบ
รอบต้น
รอบคนต้น
จ้ะ
นะครับ แต่ผมว่าถ้าอันนี้หวานคงยังไม่พอนะใส่อย่างนี้ยให้มันทั่วๆนะครับ ถือว่าเพราะว่าดินเนี่ยมัน
ใส่ไปได้ก็ไป
มันเป็นดินใหม่ไง
จ้ะ
อืม
นะครับ ปุ๋ยมันยังเยอะอยู่ผมผมว่าใส่ให้ปรับสภาพดินแล้วก็ช่วยตึงธาตุอาหารในดินนะครับ
วานรอบ แต่แต่ออกออกดีนะ ออกดีจริงๆ
นะครับ เพราะดินเนี่ยมันลักษณะดินลูกรังเนาะนะครับลูกรังล้วนเลยนะครับ
จัน ก็ทดลองปลาเล็กดูก่อนนะ
ครับครับ
ว่ามันดีถึงจะเอาถ้าไม่เอาก็ไม่เอา
ครับ โอ้โหดังนั้นใครก็จะกล้าซื้อเนาะ
อืมใครก็ต้องสองหมื่นพอจะตัดได้โอ้
ตั้งตกสองหมื่นกว่าโอ้โห สองหมื่นนี่ก็
ก็จะตัดได้นะโอ้
ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นผลนี่ไม่ได้ใช้นี่คิดหนักเลยนะแต่ตอนนี้ไม่คิดแล้ว
ไม่เอาไม่เอา ไปให้ใครเขาฟังเขาว่าเขาไม่ใช่คนรวยนี่
เออ
เอาไปอย่างนั้นอีกนะคนคนนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้คือคนที่เขาเห็นประโยชน์ของ
มา ไอ้คนที่เขาไม่เข้าใจ
ของปุ๋ย นะของ happy tree
จ้ะ
ถึงกล้าตัดสินใจได้ใช้ได้ซื้อถือว่าเป็นคนเอ่อหัวใจสิงห์นะครับ
จ้ะ
ที่ว่าได้ลองก่อนใช้ก่อน
ลองลอง
ครับแล้วไงก็ได้คือว่าสวนเราดีอะนะครับ
ใครเขาว่าไงก็ช่างเถอะ
ครับ
เราได้ก็เลยกันนะ
เราได้ครับได้ โอ้ไม่ได้ได้ยังไงน้ำยางออกขนาดนี้แล้ว ตอนนี้ราคายางก็ขึ้นมาแล้ว
นะ
นะครับ ก็ถือว่าจะเอ่อให้คนที่ได้เห็นนะครับ ว่าเนี่ยที่ได้ใช้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ได้หวานกันจริง ๆ เนี่ยยังตัวยังเป็นบึ๊บไอ้สีขาวอยู่เลยนะครับ <laughs> เนี่ยก็คืออยากให้ทางเอ่อทุกท่านนะครับที่ได้ชมรายการนี้นะครับ ก็อยากให้มาเอ่อร่วมเป็นสมาชิกนะครับร่วมเอ่อมาตัดสินใจร่วมกันนะครับว่า วันนี้นะครับเรามากับเกษตร happy เนี่ยนะครับ สามารถที่จะช่วยให้ท่านลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลผลิตเพิ่มผลผลิตนะครับ ที่บอกว่าลดต้นทุนก็เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ได้ยังไม่ยังไม่ใส่ปุ๋ย
ยัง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 
นะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้มาใส่ใน
จ้ะ
แปลงได้เลย
จ้ะ
นะเพราะว่าเราเข้าใจว่าดินในดีอยู่แล้ว แล้วมันมีปุ๋ย
ใช่
แล้วก็เราก็ประหยัดได้
จ้ะ
ใช่ไหมครับ ถึงกล้าซื้อถ้าถ้าซื้อตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราแล้วยังเป็นสมาชิกได้ด้วย
ใช่จ้ะ
นะแต่ป้าเนี่ยยังไม่เป็นสมาชิกนะ
ยัง
ยังแล้วขอเรียนเชิญ
ยังไม่แน่ ยังไม่แน่ใจไง
อ้าวเดี๋ยวนี่ท่านผู้ชมครับ
จะดีไม่ดี
ขนาดยังไม่แน่ใจเด็ดซื้อของตั้งสามหมื่นแล้วนะเนาะ
จ้ะ
เออถ้ารอบแรกก็สามสิบถุงใช่ไหม
ใช่
รอบนี้อีกสองร้อยกว่าถุงอะ
ร้อยฝ่า
สองหมื่นกว่า
สองหมื่น
สามหมื่นแล้ว
รวดสอง
ถ้าถ้าถ้าป้าเล็กคิดจะเป็นสมาชิกเนี่ยผมว่าซื้อไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยยังไม่มั่นใจนะนะแต่ไม่มั่นใจนี่วันนี้นะครับก็ยังใช้ขนาดนี้แล้วนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่แต่ว่าเรานะครับ เห็นผลจาก happy tree นะครับที่ช่วยปรับสภาพดินนะครับ ที่ช่วยทำให้ต้นยางมันออกดีเต็มถ้วย
ใช่จ้ะ
นะครับ นี่คือคำยืนยันจากป้าเล็กนะครับ เกษตรกรหัวใจสิงห์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อมาติดตามนะครับเรื่อยๆนะครับ กับสมาชิกยังไงก็อยากจะเรียนเชิญไปเที่ยวบริษัทนะครับเพราะว่าวันที่ 29 นี้เนี่ยเขาจะมีงานนะครับกินเลี้ยง
มัน มันไปยากเกินเนี่ยไอ้เราไปเราก็เสียดาย
นะ ฮะ
แล้วถ้าตัดไปให้คนอื่นเขาตัดทำให้เฝ้าก็ไปกับเขาอีก
อ๋อ
มันยากแบบตอนเนี้ย
ครับ เนี่ยคนไว้ใจไง
นี่
เอาหลานๆลูกๆเนี่ยมาทำแทน
ตอน ตอนต้นก็ว่ายังไม่ปิดหน้าน่ะ
ครับ ครับ
ก็แบบแบบอย่างว่าเนี่ย
อืม
มันไปกับเขาด้วย
ครับ
ลงดูในรูปก็มีแล้วพอนี่เรา
ครับ เออ
มันทิ้งไม่ค่อยทิ้งทิ้งร้ายไม่ค่อยได้ไง
ครับต้องเฝ้าเนาะอะ
ต้องเฝ้าอีก
นี่แล้วใกล้ปัญหากันไป
จ้ะ
นะครับ ก่อนที่จะจบรายการอย่างนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้ร่วมรายการนะครับ ทั้งสี่ท่านเลยครับสวัสดีครับ
จ้ะจ้ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อปิดแล้วเหรอ
ยัง
อ้าว
นี่ว่าว่าอ่า
ครับอ๋อถ่าย เดี๋ยวทำงานต่อได้เลยครับ
พอเปล่าพอไหม
ไม่รู้
พอ
ผมหวานไปนี่แล้วที่เนี่ย
อืมพอพอพอ
มันมันมันเลยพนันที่เรานั่งหมดเรา
เออ
ยิงเลยทีนี้
ไม่ใช่แค่นี้นะมันมีไปอีก
ถอดเสื้อตีออกมั่งเลยเสียง
อืม
เดี๋ยวจะไปใส่เขยาวใส่ต้นพริกที่บ้าน
โอ้โหย
โอ้พริกอย่างงามเลยนะ จริง ใส่พริกอ่ะ
พี่หยาไม่ต้องเขย่าหรอก
บ้านใช้อยู่แต่คนละ
ก็เองก็ทา
ถอด
ยี่ห้อ
ตัวเองบ้างสิ
ทั้งเสื้อเลย
โอ้ตัวนี้สุดยอดนี่ตัวเพียวเลยนะ
ก็ไปโยนใส่
พอดี
ให้มันก็ใส่
โคลนน่ะ
พี่ชาย
กระเป๋าไว้สิ
อ่า
เป็นเซลล์เคมีเหมือนกัน
อ๋อ ครับของไอ้ยี่ห้ออะไรครับม้าม
ไบ ไบโอพีค
ฮะ
ไบโอพีค
ไบโอพิกเออใช่เขามีคือตัวนี้เหมือนกัน
แต่เป็นกล่อง
ครับครับครับมีตัวนี้แหละไบโอพิก
ก็ถอดเสื้อทิ้งไว้ดิพี่หยาไม่ต้องเอามาใส่
โอ้ใส่พริกนี่
พี่ชายเขาทำบริษัทอยู่
หรอก
ครับ
กรุงเทพ
ก็ไอของของเขา
ทดลองเอาไปทดลองดูสักถุงหนึ่ง
ไม่ได้ทำแบบเป็นอย่างของเราเขาเป็น
มันมันอันอันนั้นมันได้ผลแล้วอะครับ คือเรื่องเรื่องแล้ว
อ๋อ
ก็มงคล
ใส่แล้วได้ผลแล้ว
ทดลองเลย
ครับ
มันจะเป็นอาหารเสริมแบบนี้เหมือนกัน
ครับอืม
สำหรับดึงดึงแร่ธาตุในดิน
ครับครับก็
เราใช้ใช้ก่อนมงคล
ปรับสภาพดินเหมือนกัน
ครับผม
เนาะ
เนี่ยเราได้เปลี่ยน
นะ
หนูใช้ก่อนมงคลเนาะ
กันไง
เออใช่ใช่
พวก
ใช่
พริกพวกกะเพราอะไรได้ผล
เองใช้ก่อน
ได้
ดีเห็น
เป็น
ผลดีนะ
ผลเลยไม่ได้
ปุ๋ยเป็น
ครับ
ใส่ปุ๋ย
เอ้ยนี่
สารเนี่ยปรับปรุงดินเนี่ย
อืม
อ่า
เองเองเองใช้ก่อนเองเองเอามาใช้ก่อนแล้ว
เหมือนเหมือนกันนะนะ
ก็มงคล
นี่ไปแนะนำเขาทางโน้น
อืม
เออ
ทำอาภาษาที่บ้านไง
มงคลก็ใช้หลังเรา
เออ เออใช้ใช้
เราไม่ได้มานี่
เราใช้ก่อน
ที่หลังก็ใช้ที่หลัง
เรามาใช้กันที่บ้าน
หนูมง
แหมคนคนมียางเนี่ย
เฮ้ยเราลงไปต้องซักกางเกงให้หยับยายก่อนนะเนี่ย
ตอนเนี้ยนะ
ติดกางเกง
เหมือน
เดี๋ยวถอดทิ้งไว้เนี่ยแหละ
เหมือนถอนเหมือนเหมือนถอนเงินกดเหมือนถอนเงินใช้ในธนาคารเลยเนาะ
อย่าไปใส่ ใส่ที่บ้าน มันเปลือง
สองวันกดสองวันกดทีละ
เสียตรงราคามันถูก
คนมียางเนี่ย อ่ะ
อะไร
ว่ายาง
โมเดี๋ยวเขาขึ้นแล้ว
เสียตรงราคามันถูก
ตอนนี้รัฐบาลก็ขึ้นมารับซื้อร้อยยี่สิบแล้วไม่ใช่เหรอครับ แต่อย่างว่าแหละเผื่อจะถึงเรามันก็ลดลงมาลดลงมามันมี
ร้อยร้อยยี่สิบคงเป็นจากบริษัทใหญ่ๆมั้งครับ
จาก จากยี่ปัวนะ
ครับ
แล้วถึงเราก็ยัง
เมื่อเอ่อเมื่อเมื่อวานนี้ไงเมื่อวานนี้ของไก่มันออกไงเห็นไหมเที่ยว
ถึงถึงห้าสิบไหมพี่ยาง
ที่ยางก็อยู่ประมาณเนี้ย
รถสิบล้อตั้งไม่รู้กี่คันตั้ง
ห้าสิบ
อ่า
เอาละมาห้าสิบก็
สามสี่คันอ่ะ ที่เขาออก
เอาแล้ว
ยางแพงนะ
อืม
เขาเอาออก
เนี่ยเขาตุนไว้ไง
เขาไม่อยากตุน
โอ้ก็รอบที่แล้วตุนเงินเป็นโอ้โหช่วงหน้าฝนน่ะ
ก็หนูก็ตุนนะตอนนั้นตั้งสามสิบบาทมาขายสี่สิบใช้กันหมด
อืม เนี่ยเราถ้ามีแบบทำแผ่นได้ก็ตุนได้ยาวหน่อย
เอาเอา
ไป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 คุยกันที่คนที่เขาเข้าใจอะนะ
เป็นไรอ่ะ
ครับครับ
ก็รู้เร็ว
ครับ
ถ้าคุยคนที่ไม่เข้าใจอะ
เนี่ยอย่างน้องเขาเข้าใจเขาก็เคยใช้ไง
รู้ยาก
ใครขี่รถเก่ง
ไปกี่รถเก่ง
ส่วนนู้นป่ะ
คน
ส่วนเจ๊หน่อยส่วนแรก
ลองลองต้นนี้ดูมันสวยดีนะ
ชอบตัด ตัดทูบตัดแล้วจำไม่ต้นไม่ได้หนูตัดต้นไหนไว้
ติดใจ
มันตัดเป็นแถวไม่ใช่เหรอเออผมใช่ที่หาดูหาเองก็ผมหาไม่เจอแล้ว เออต้นนี้ออกดีเนี่ยลุงลุงเหรอนี่หน่อย เนี่ยผมตัดเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหลุงน่าจะถ่ายตอนผมตัดบ้างน่าจะได้โชว์คนอื่นเขาบ้าง
ตัดอีกต้นนู้นก็ได้น่าจะผม
เพราะผมก็ ตัดยางเป็นเหมือนกัน
ตำตำเนี้ยออกดีตำเนี้ย
ตัดต้นนู้นอีกด้วย
เออออกดีเนี่ยดูดิ
จ้ะตำเนี้ยออกดีมันเป็น
ข้นเลย
อาจารย์ลองต้นนั้นดู
มันเป็นยาง
ส่วนต้นไหนครับ
นู่น
อ๋อ
เนี่ยตำเนี้ยออกดี
ข้นเลยอ่ะน้ำยางข้นเข้มข้นมากเลยของป้าเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ยเพราะมันก็แปลกดีเนาะดินลูกรังมาปลูกยางอ่ะ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน
โอ้น้ำยางข้นแค่ต้นนี้
ข้นดีครับอืมนะดูดิ
เนี่ย
ข้น
ขนาด
เนาะน้ำยางป้าเขาข้นตึบเลยอะ
สวยสวยจับตูดมัน
อืม
ไม่พอก็สั่งอีก
เนาะ
อืม
น้ำยางข้นดี คุณภาพ บางเจ้านี่ตัดใส
มือ มือก็มือก็
อืม
เป็นน้ำ
ไปแล้วนะ
ครับ
คอก็ไปแล้วนะ
ทำมาเถอะก็เดี๋ยวเราก็ได้เป็นก้อน หาคนตัดดีๆหน่อย ไม่ต้องหมกต้องหมัก
เออ
ก็หลานเนี่ยเดี๋ยวหลานตัดเก่งหลาน
เนี่ย ถ้าเด็กคนเนี้ยมันหัดเก่งนะคู่กับไอ้แถบอะสบายเลยเนี่ย
อืมเนี่ย ตัดได้เด็กๆรุ่นๆเนี่ยมือ
ให้มันหัด
มือเขาแล้วเขาไวเขาเดินไว
หามันก็ต้องตัดของมันเนี่ย
เขาตัดเออ ต้องรุ่นรุ่นๆเนี้ยตัด.